Que Dios me dio. Te miro y te miro y al fin bendigo, bendigo las. Me pregunto.
สวัสดีค่ะ ได้เวลาแล้วค่ะบ่าย2โมงตรง กดรีโมทมาเจอกันที่ช่อง 5 กับผู้หญิง .com at 5 นะคะ วันนี้ผู้หญิงเล่าเรื่องขอบอกว่าคุณผู้ชมที่เป็นผู้หญิงหลาย ๆ คน ที่อยากให้วันธรรมดาของคุณกลายเป็นวันที่คุณสวยพิเศษขึ้นมาด้วยตัวเองแบบง่าย ๆ ต้องติดใจแน่นอนไปชมในช่วงผู้หญิงเล่าเรื่องเลยค่ะ ช่วงผู้หญิงเล่าเรื่องวันนี้นะคะ เราจะมาอัปเดตเทรนด์สีผมสำหรับใครที่อยากมีสีผมสวยๆว่าตอนนี้เขาฮิตสีอะไรกันนะคะ เขาบอกว่าเทรนด์สีตอนนี้ที่ฮิตมาตั้งแต่ต้นปีจนถึงตอนนี้ยังดูไม่มีทีท่าจะตกเทรนด์เลยก็คือ การทำสีผมให้โคนเป็นสีเข้ม ส่วนปลายเป็นสีสว่างนั่นเองค่ะ ซึ่งเขาบอกว่าสีผมแบบนี้เหมาะกับสาวเอเชียอย่างเรา ซึ่งมีผมเป็นสีดำธรรมชาตินะคะ สามารถย้อมสีช่วงปลายผมให้โทนน้ำตาลสว่างขึ้นได้ค่ะ ซึ่งสีผมแบบนี้นะคะ โปรเขาแนะนำไว้ค่ะว่าเหมาะกับผมที่เป็นลอนด้วยนะคะ ซึ่งผมที่เป็นแนวเป็นคลื่นเป็นลอนเนี่ยบอกได้เลยว่าเป็นเทรนด์ที่ไม่มีวันตกนะคะ เพราะทำให้ผู้หญิงเราเนี่ยดูสวยดูใบหน้าเด่นขึ้นค่ะ วันนี้นะคะผู้หญิงเล่าเรื่องเลยถือโอกาสเชิญโปรมืออาชีพมาหนึ่งท่าน มาแนะนำให้คุณผู้ชมชมกันว่าการจะทำผมเป็นคลื่นเป็นลอนที่สวยงามทำได้ยังไงค่ะ
Y yo siento muy bonito a responder.
และตอนนี้นะคะสอนอยู่กับโปรคริสนะคะ ซึ่งเป็น hair stylist ชื่อดังของเมืองไทยแล้ว สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
โหวันนี้ต้องบอกว่ายินดี
ครับ
และรู้สึกได้รับเกียรติเป็นอย่างยิ่งเพราะแอบกระซิบบอกคุณผู้ชมดังๆก่อนนะคะว่าโปรคริสเนี่ยทราบว่าเป็นผู้ที่แนะนำดาราและซีเลบหลายคนในเรื่องของการจัดตกแต่งออกแบบทรงผมให้ใช่ไหมคะ
ครับ ฮะ ครับ ใช่ครับ เพราะว่าการทำผมเนี่ยตอนนี้เขานิยมเกี่ยวกับการจัดแต่งทรงผมด้วยตัวเองแล้วครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย
อ๋อ
พี่ก็เลยจะเข้าไปแนะนำเกี่ยวกับว่าใช้อุปกรณ์ตัวนี้ทำผมตัวเองยังไง เนี่ยครับ
คือเราสามารถทำผมอยู่ที่บ้านด้วยตัวเองได้ถ้าเรามีวิธีหรือเทค่นิคที่ดีแต่ก่อนอื่นนะคะ
ใช ถูกต้อง ครับ
ขอถามโปรคริสนิดนึงค่ะว่า
ครับ
อย่างเราเนี่ยเราไม่รู้ว่าเอ๊ะหน้าเราเนี่ยจะเหมาะกับผมที่เป็นดัดเป็นลอนเป็นคลื่นไหม
ครับ
มีวิธีหรือเทคนิคที่เราสังเกตได้ไหมคะว่ารูปหน้าแบบไหนยังไงถึงเหมาะกับทรงเป็นลอน
จริงๆแล้วในการนำผมเนี่ยถ้าหากว่าจะให้มันพอดีแนะนำให้ม้วนแบบว่าลอนประมาณ1/3ของความยาวเส้นผม
หมายความว่าทุกคนเนี่ยทำผมเป็นดัดเป็นคลื่นเป็นลอนได้หมด
ถูกครับ
แต่ว่าแล้วแต่เทคนิคในการดัดลอนให้เหมาะแต่สงสัยอีกอย่างหนึ่งว่าถ้าเราอยากจะดัดผมเป็นลอนแล้วเนี่ย
ใช่ ฮะ ครับ
วิธีในการที่เราจะทำให้ผมเราเป็นคลื่นสวยงามตามเทรนด์ตามแฟชั่นมีอยู่กี่วิธีทำยังไงบ้างคะ
ครับ อืม จริงๆแล้วในวิธีการจัดแต่งทรงผมนะครับมันก็จะมีการทำลอนอยู่2วิธี อันแรกเนี่ยก็จะเป็นไปดัดที่ร้านเลยข้อดีก่อนง่ายสบายออกมาแล้วปุ๊บผ่านการออกแบบจากช่างทำผมมาวงเล็บช่างทำผมทำที่ร้านสวยที่ร้านกับอันที่2เนี่ยเราจะทำเองที่บ้านซึ่งคนเราจะรู้ว่าความพอดีของตัวเองแค่ไหน
ค่ะ ไปนั่งชิลๆให้เขาทำ ฟังแล้วอาจจะรู้สึกแบบโอ้โหชีวิตนี้ฉันไม่มีวันทำได้
ฮะ
เดี๋ยวคุณผู้ชมมาดูจะบอกว่าง่ายว่าแล้วเดี๋ยวเชิญนางแบบมานะคะแล้วเรามาดูวิธีการสาธิตกันเลยค่ะ
ครับ
พร้อมเรียบร้อยแล้วแต่แนะนำนางแบบคนสวยของเรากันก่อนกับน้องแจนสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะโอเค
แอบ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เห็นผมน้องตรงมากเลยนะคะ
ใช่ครับ
ถามนิดนึงว่าผมตรงนี้มานานแล้วหรือเปล่าคะ
มาตั้งแต่เกิดเลยค่ะ
อยากมีผมแบบม้วนตามแฟชั่นบ้างไหมคะ
อยากค่ะอยากมากๆเลยค่ะแต่กลัวไม่กล้าทำเพราะว่ากลัวผมเสียนะคะ
อ
อ๋
ื
ใช่
อ
มครับ
ก็เลยจะปล่อยอย่างนี้ค่ะ
แล้วคิดว่าตัวเองจะสามารถทำผมตัวเองให้ ให้เนรมิตเป็นลอนสวยงามได้ไหมคะ
โอ้โหก็คงยากนะคะแต่ก็เดี๋ยวจะลองดูค่ะ
เดี๋ยวให้โปรคิดสอนเลยนะคะว่าวิธีการที่เราจะทำผมเราให้เป็นลอนสวยงามทำได้ยังไงด้วยตัวเองอะ
ครับจริงๆแล้วอุปกรณ์ในการทำผมลอนเนี่ยมีเยอะมากเลยนะครับแต่ว่าวันนี้เนี่ยอุปกรณ์ที่ผมจะนำมาแนะนำกับคุณผู้ชมเนี่ยก็จะเป็นแกนม้วนรูปทรงกรวยแบบนี้บอกเลยว่าจับท่านี้จะม้วนยังไงก็ได้ถ้าหากว่าเหมาะเลยสำหรับการทำด้วยตัวเองเลยและไม่ทำให้ผมเสียเนี่ยผมจะแนะนำให้ใช้เริ่มต้นที่อุณหภูมิประมาณ180และที่สำคัญคือถ้าหากคนที่กลัวสำหรับการทำผมแล้วโดนมือใช่ไหมครับ
ค่ะ ค่ะค่ะ นี่แน่เป็นอุลตร้าแมน
มีอุปกรณ์
พร้อมแล้วคุณผู้ชมตั้งใจดูนะคะเก็บเทคนิคช่างให้เต็มที่แล้วเรามาเริ่มกันเลยค่ะ
ครับผมเริ่มจากการที่เราจะต้องแบ่งผมนิดนึงครับเพราะว่ามันจะได้ดูมี
ค่ะ ค่ะ
layer ผมที่มันดูเยอะขึ้นถ้าเราทำผมด้านนี้เราก็จะเบี่ยงอุปกรณ์มาด้านนี้ปุ๊บแล้วคราวนี้พันผืมเข้าไปเราจะเริ่มพันจากบริเวณริมฝีปากขยับขึ้นลงแบบนี้จะช่วยทำให้ผมเป็นลอนได้เร็วขึ้นพร้อมยังครับ1
อ๋อ อ ม อ๋อ
2 3
อุ้ยโอ้โหเหมือนเล่นกลน่ะค่ะ
และที่สำคัญเลยก็คือจะแนะนำว่าแกนม้วนที่ดีเนี่ยมันต้องเคลือบด้วยทัวมาลีนจะเป็นแร่ธรรมชาติที่ป้องกันความร้อนจะช่วยเพิ่มความเงางามให้กับเส้นผมด้วย
โอ้โหไวมากอ่ะ
เห็นไหมฮะ
อีกข้างหนึ่งลองให้น้องทำเองได้ไหมคะ
เดี๋ยวผมขออนุญาตแบ่งผมช่วยน้องนิดนึงนะครับ
ได้เลยค่ะคุณผู้ชมทางบ้านดูจะได้เห็นว่าเอ๊ะถ้าเราทำเองเนี่ยการวางมืออะไรจะวางอย่างไร
Cachito mío, pedazo de cielo que Dios.
ออกมาเหมือนกันเลยอ่ะ
<laughs> วางอุปกรณ์ก่อนครับแล้วก็แบ่งขั้นต่อไป
วางอุปกรณ์ก่อนโอ้ง่ายเนอะ
เป็นไงครับพี่ลูกศรสนุกไหมครับ
ง่ายมากเลยค่ะ
การทำผมจะง่ายหรือยากขึ้นอยู่กับทักษะการแบ่ง
อืมเหรอคะ
นะครับถ้าคุณแบ่งผมแบบว่า control ได้ทั่วทั้งศีรษะฝึกแบ่งบ่อยๆเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
คุณจะทำผมได้ในเวลาอันสั้นแล้วก็ทำได้ทุกช่อบนศีรษะแล้วก็ง่ายด้วยครับถ้าหากว่าต้องการให้มันดูแบบว่าผมหนาขึ้นดูเยอะขึ้นลอนสบายๆกระจายตัวใช้มือสางได้เลยครับ
อ๋อ อ๋อ
มันก็จะทำให้ปริมาณลอนมันเยอะขึ้นเราจะเพิ่มความน่ารักด้วยการเพิ่มอ c เซสซอรี่เข้าไปจับผมจากด้านนี้ครับเห็นไหมฮะด้านข้าง
อ๋อ น่ารักเลยเนาะ
นะครับเราก็จะคาดแบบนี้
แต่คิดว่าการที่ได้ทำผมลอนแล้วก็เปลี่ยนลุคตัวเองเนี่ยเป็นสิ่งที่ประทับใจมากค่ะแล้วก็ไม่ยากอย่างที่คิดเลยค่ะ
รัก เนาะเท่าที่สอนมองเนี่ยนะคะโปรขา
ครับ
อุปกรณ์เนี่ยเป็นหัวใจสำคัญถ้าสมมติคุณผู้ชมชมอยู่แล้วสนใจอยากจะได้ข้อมูลเพิ่มเติมหรืออยากสอบถามรายละเอียดเพื่อจะได้ใช้วิธีแบบนี้ให้ถูกต้อง
ครับ ฮะ ครับ
จะต้องไปสอบถามหรือปรึกษาที่ไหนคะ
ถ้าหากว่าคุณผู้ชมอยากได้ข้อมูลเกี่ยวกับเครื่องมือในการทำผมด้วยตัวเองแบบนี้นะครับโทรไปที่1577ครับ
เราได้หลากหลายความรู้ในเรื่องของการจัดแต่งออกแบบและทำผมคลื่นลอนจากโปรคริสนะคะรวมทั้งน้องแจนด้วยคุณผู้ชมใช้เป็นประโยชน์กันในชีวิตประจำวันนะคะวันนี้ขอบพระคุณทั้งสองท่านค่ะ
ครับ ขอบคุณครับ